ปิดเลย สวัสดีครับจาก ท.เรซซิ่งช็อป นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับการจัดส่งอะไหล่นะครับสินค้านะครับ ให้กับคุณลูกค้านะครับ วันนี้ก็มีสองชิ้นนะครับที่คุณลูกค้าให้รีวิวให้นะครับก็มีโช๊คของ OKD นะครับ กับชุดล้อ FALCON สีดำนะครับพร้อมซี่นะครับ อ่ะทีนมาดูเจ้าแรกก่อนแล้ว OKD อ่ะแกะมาดูก่อนนะครับ สำหรับโช๊ค OKD ตัวนี้นะครับคุณภาพเทียบเท่ากับ วาย เอส เอส จี ซ่า นะครับ เป็นแก๊สแท้นะครับไนตรอนแท้นะครับไนโตรแท้นะครับ เป็นแก๊สแท้เลยนะครับ ใช้งานได้ ดีเลยนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะมาดู โอเคครับ สำหรับโช๊ค OKD นะครับ ตัวนี้ก็ การใช้งานนะครับ สูสีนะครับพอๆกันกับ วาย เอส เอส รุ่น จี ซ่า นะครับตัวนี้ เท่าที่เคยใส่แล้วก็ทดลองดูนะครับ ในตัวนี้ก็เป็นแก๊สแท้นะครับ เป็นไนโตรแท้เลยนะครับผมก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับผมก็เป็นทางเลือกนะครับสำหรับ น้องๆหรือคุณลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วาย เอส จี ซ่า หรือไม่ก็ OKD นะครับผมก็ตัดสินใจเลือกเอานะครับคุณภาพเท่าเทียมกันเป๊ะเลยนะครับผม อ่ะทีน สำหรับตัวนี้ก็จะส่งให้กับ คุณลูกค้านะครับที่ทักมาทาง LINE นะครับ อ่าตามที่อยู่นี่เลยนะครับ ก็โอนเงินมาแล้วนะครับผม นี่เลยนะครับผม สำหรับอีกเจ้านะครับก็เป็นขอบล้อ FALCON สีดำนะครับพร้อมซี่นะครับ เจ้านี้ก็ทักมาทางเพจนะครับ อ่า อ่า นี่นะครับผม ส่งตามที่อยู่นี่เลยนะครับ เอาสีดำนะครับ ก็ โอนเงินมาแล้วนะครับผม นี่บอกรีวิวให้ด้วยได้ไหมครับ อ่าโอเคนะครับผมส่งวันนี้จ้ารีวิวให้แล้วนะครับ ก็มีขอบล้อนะครับของ FALCON สีดำ สำหรับขอบล้อ FALCON นะครับเราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ พร้อมกับซี่นะครับสองชุดนะครับผมก็จัดส่งวันนี้พร้อมกันนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ ก็ขอขอบคุณมากทั้งสองท่านนะครับ ก็รอรับได้เลยนะครับจัดส่งวันนี้ไม่เกินสองวันได้รับสินค้านะครับสวัสดีครับ